ฮัลโหล 大家 สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาผัดผักให้ดูค่ะ 今日咧就今晚就煮炒菜，好簡單，炒好簡單啲菜俾大家睇嘅。呢度就有雞粉嘅，落咗雞粉，落啲水落去。 อันนี้ก็จะเป็นผงคนอร์นะคะ ผงคนอร์ แล้วก็ใส่น้ำเข้าไปค่ะ จะผัดผักค่ะ ผัดผักแบบจีนนะคะ แล้ว蒜蓉 มีกระเทียมค่ะ กระเทียมกระปุกค่ะ 呢度有啲白菜 อันนี้ก็จะเป็นผักนะคะ ผักสำหรับผักค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่พริกไทยแล้วก็น้ำตาล 就會落糖同埋胡椒粉就得㗎啦，好簡單嘅大家。炒呢個菜咧就好似大排檔咁樣嘅。就會落嗰啲油咧比較多少少啊，落多少少油嘅，ก็จะใส่น้ำมันเยอะหน่อยนะคะ ผัดผักค่ะ 係咁多。一陣咧，我會落菜先，先至落蒜蓉嘅。เดี๋ยวเราจะผัดแล้วน้ำมันร้อนเราจะใส่ผักก่อน แล้วใส่กระเทียมทีหลังค่ะ เพราะว่ากระเทียมได้สุกแล้ว กระเทียมเป็นกระเทียมกระปุกนะคะ ถ้าใส่ตอนนี้เลยมันจะกระเด็นค่ะ 如果落咗呢個蒜蓉咧，罐裝呢個咧，如果落咗先佢就會彈嘅，呢個係熟咗㗎啦，呢個蒜蓉。你落啲菜跟住最最尾先落呢個嘅，落啲菜跟住炒咗幾下，跟先至落蒜蓉落去。如果唔係而家落就彈㗎啦。炒呢個菜咧就會落多少少油嘅，大家。一陣炒落啲菜，炒落其他調味料咧，先至落啲芡落去少少。เราผัดผักแล้วทีนี้เราจะใส่แป้งกับน้ำเข้าไปนิดนึง แล้วก็จะใส่กับผักค่ะ 我而家落咗去啦。
嗱，咁樣啦，ใส่ผักเข้าไปแล้ว เราถึงจะมาใส่กระเทียม 而家先至落蒜蓉落去。跟住兜下佢。胡椒粉 ใส่พริกไทยเข้าไปค่ะ 跟住落啲糖落去。炒下佢。你落啲雞粉，แล้วก็ใส่คนอร์กับน้ำเข้าไปค่ะ 落咗去。等到佢索晒啲汁先，而家我哋整芡嘅，落啲粟米粉同埋水落去。 อันนี้ก็จะใส่แป้งกับน้ำเข้าไปค่ะ 落啲粟米粉落去，同埋啲水，少少嘅，要嚟整芡，俾佢杰杰地，ก็จะใส่ให้มันเพื่อความเหนียวนะคะ 而家落啲芡落去啦。嗱，咁樣啦，แล้วก็ใส่เข้าไปแล้ว แล้วก็ผัด 得㗎啦，呢度可以熄火㗎啦。嗱，而家就杰杰地啦，而家就不上碟㗎啦，而家。呢個好好食㗎，呢個唔使落咁多嘢嘅，又唔使落鹽，因為咧用嗰啲雞粉落去咧，淨係落嗰啲胡椒粉、麻油都唔使落啦，落啲糖落去就好食㗎啦，就咁樣。 เสร็จแล้วค่ะ หน้าตาก็เป็นอย่างนี้นะคะ ผัดผักง่ายๆ ค่ะ 食飯啦，大家走啦，拜拜。